ป้ารู้จักคำว่าสิทธิ์ของคนอื่นไหม
เสียสละให้ป้าเขานั่งไม่ได้หรือไง
เอ๊ะนางหนูนี่ หน้าตาก็ดี
หนูจ่ายเงินมาเพื่อที่จะนั่งตรงนี้
พอพอเลิกพูดได้แล้ว ฉันรำคาญ
ป้าคะ ป้านั่งผิดที่หรือเปล่าคะ ตามตั๋วรถแล้วที่นั่ง เอ สาม เป็นที่ของหนูนะคะ
โอ้ยนางหนู อย่าหาว่าป้าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ ที่นั่งตรงนี้มันสบาย ป้าเลยมานั่ง แล้วอีกอย่างนั่งติดขอบหน้าต่าง วิวสวยๆ ป้าขอนั่งชมวิวเพลินๆไม่ได้หน่อยหรอ
ไม่ได้ค่ะป้า หนูก็อยากนั่งชมวิวเหมือนกัน แล้วที่หนูจองที่ตรงนี้ก็เพราะว่าหนูเมารถค่ะ รบกวนป้าคืนที่นั่งให้หนูหน่อยนะคะ
นี่นางหนู เห็นแก่ที่ป้าแก่กว่าเถอะนะ ให้ป้านั่งตรงนี้เถอะ
ก็เพราะว่ามันนั่งสบายไงคะป้า หนูก็เลยต้องเพิ่มตังค์เพื่อที่จะได้ที่นั่งตรงนี้
อุ๊ย จ่ายตังค์เพิ่มด้วยเหรอ เอ๊ะทำไมป้าไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ นิดๆหน่อยๆ ถือว่าเสียสละให้คนแก่นะ
นี่สรุปป้าจะไม่ลุกให้หนูใช่ไหมคะ ได้ค่ะ งั้นป้าเอาที่นั่งของหนูไปเลย แต่ว่าป้าต้องจ่ายตังค์หนูมาด้วย
ทำไมฉันต้องจ่ายเงินให้เธอด้วย ในเมื่อที่ตรงเนี้ยฉันเป็นคนมานั่งก่อน
ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้เนี่ย นี่ถ้าลูกหลานป้ารู้ว่าป้าเป็นคนแบบเนี้ย ป้ารู้ไหมว่าเขาจะอายแค่ไหนอะ
พอพอเลิกพูดได้แล้ว ฉันรำคาญ แล้วอีกอย่างนะ รถก็จะออกแล้ว รีบไปหาที่นั่งสิ ข้างหลังว่างเยอะแยะไม่ไป เด็กๆนี่
หนูไม่ไปค่ะ
นี่เธอ ป้าเขาก็บอกอยู่ว่าป้าเขาอยากนั่งตรงนี้ เสียสละให้ป้าเขานั่งไม่ได้หรือไง คนสมัยนี้จริงๆเลย เสียสละให้คนแก่ก็ไม่เป็น
ใช่ใช่ เอ๊ะนางหนูนี่ทั้งใจดีทั้งสวย ชอบเสียสละให้คนอื่นอีกด้วย ไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้
ฉันเสียสละได้นะแต่การเสียสละของฉันก็ไม่ควรทำให้ตัวเองลำบาก ฉันจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้ที่นั่งตรงนี้มา เธอเองก็เหมือนกันนี่เธอก็จ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะได้ที่นั่งที่ดีให้กับตัวเอง แต่ถ้าเธอใจดีและชอบเสียสละขนาดนั้น งั้นที่นั่งของเธอที่อยู่ริมหน้าต่างเธอก็ยกให้ป้าเขาสิ
เออจริงด้วย ที่นั่งของนางหนูนี่ก็ติดหน้าต่างนี่ งั้นป้าขอแลกที่นั่งกับหนูได้ไหม
ไม่ได้สิคะป้า หนูจ่ายเงินมาเพื่อที่จะนั่งตรงนี้ไม่ได้จ่ายเงินมาให้คนอื่นนั่งซะหน่อย
เห็นไหม คุณยังไม่อยากยกที่นั่งที่คุณจ่ายเงินเพิ่มให้กับป้าเขาเลย คนเรามักจะเห็นว่าตัวเองเสียเปรียบก็ต่อเมื่อตัวเองเสียผลประโยชน์นั้นให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้น คุณอย่ามาบอกให้ฉันเสียสละทั้งที่ตัวคุณเองก็ยังเป็นคนเห็นแก่ตัว ส่วนป้าเองก็เหมือนกันค่ะ ป้ารู้จักคำว่าสิทธิ์ของคนอื่นไหม ที่หนูไม่ให้ป้านั่งที่ของหนู นั่นมันก็เป็นสิทธิ์ของหนู ป้าควรเคารพในสิทธิ์ของหนูด้วยค่ะ ป้าไปนั่งที่ของป้าแล้วออกจากที่นั่งหนูได้ละ
เนี่ยนางหนูนี่หน้าตาก็ดีนิสัยเสียมากเลยความเสียสละไม่มี
รถจะออกแล้วนะครับ กรุณานั่งให้เป็นระเบียบด้วยครับ เอ่อมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าป้าครับผมขอตรวจบัตรหน่อยครับ
นี่ค่ะ
เอ สอง เอ สอง แถวกลางครับนั่งข้างคุณผู้หญิงได้เลยครับ
ค่ะ นิสัยไม่ดี อ้าวน้องหนูลุกสิเสียสละ
ไม่ได้ค่ะป้าหนูจะนั่งตรงนี้
อ้าว ไหนบอกว่าเป็นเด็กเป็นเล็กต้องเสียสละให้คนแก่ไง
หนูไม่เคยบอกค่ะว่าหนูจะเสียสละให้ป้าหนูบอกแต่คนอื่นจ้ะ
ลุกสิลุกลุก
ไม่เอาป้าหนูจ่ายเงินแล้ว
อ่านั่งให้เป็นระเบียบนะครับ อย่าแย่งที่นั่งของคนอื่น รถจะออกแล้วครับ
เป็นลูกเป็นหลานฉันตีให้ตูดลายความเสียสละไม่มีเลย
เร็วๆครับ
โอ๊ยป้า ป้าก็ขยับไปสิ
ป้าจ่ายเงินนะเนี่ยที่นั่งตรงเนี้ย
หนูก็จ่ายเหมือนกันนะคะป้า
เอาเท้าขึ้นมาทำไมเป็นเด็กเป็นเล็กเอาเท้าขึ้นมาทำไม
หนูจะเอาขึ้นหนูจะนั่งแบบนี้
นี่จะเป็นลูกฉันจะตีให้ตูดลายนะ โอ๊ย
ป้า ป้า
เอ๊ะเป็นเด็กเป็นเล็กเอามือขึ้นมาทำไมเอามือขึ้นมาทำไม
ที่นั่งหนูจ่ายเงินนะ
ฉันก็จ่าย
ออกเลย